สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีไทบ้าน Channel อะไรอีก ผมจะเปิดคลิปอุปสรรคอีกแล้วอ่ะ พอดีวันนี้นงติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ให้หน้าบ้าน
ทำไมลงมาเร็วจัง
ขวัญ บ๊ายบายกล้องนะ มาน้ำเที่ยง เนี่ยเข้ามาละเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้ผมก็ ต้องขอบคุณนงครับบ้านหลังน้อยนะฮะมาแล้ว
สวัสดีครับผม
นี่นะ
มาเยี่ยมเพื่อนเฉยๆครับวันนี้
มาเยี่ยมจะมีอะไรมา
ของติดไม้ติดมือเยอะมากครับ
ติด ให้ผมเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้เนี่ย
ไฟโซลาร์เซลล์ครับเห็นบอกหน้าบ้านมืดไง
ใช่ใช่ใช่ก็คือ
ก็เลยจะไปติดให้นานนายแล้วโอ้ให้นายนานแล้ว
เนี่ยอยาก เอาพูดอะไรวะพูดอะไร
<laughs>
คือแบบตื่นเต้นใช่ไหมแบบเข้าคลิปผมแบบปีแรกมันปีแรก
เออ ปีแรกปีละครั้งเออ
ปีละคลิป
นั่นแหละ
นะพอดีผมต้องการให้มันสว่างหน้าบ้านตรงนี้
อืม
นะครับนงก็เลยเอาไฟโซลาร์เซลล์ตัวชุดนี้มา
นี่ส่งไฮเบติด
ไฮเบ
แบบไฟห้อยเพดานอ่ะติดเพดานแต่งบ้านก็ได้หลักๆแต่งร้านกาแฟ คาเฟ่
ทรงมันสวยนะ
เออ
ดูดิ
แล้วตอนนี้เปิดได้3สีด้วยนะ
ก็คือใช้ภายในได้เพราะว่ามีแผงแยกข้างนอก
มีแผงแยกถอดเอาแต่แผงไปแคมปิ้งก็ได้อย่างเงี้ย
สุดยอดมี3สี
ใช่ครับ
มีสีอะไรบ้างนะ
สีเหลืองสี warm สีปกติสี
อันนี้กี่วัตต์เนาะ
อันนี้400วัตต์ราคานี่2,090
โอ้
บาท
นะโอเคตอนนี้ลงตอหม้อเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะ ติดตั้งแล้วก็มารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูผลงานตอนกลางคืนด้วย
ต้องให้เจ้าบ้านยกเดี๋ยวให้ตากล้องถือกล้องให้
เฮ้ยกล้องผมเดี๋ยวรอตอนเสร็จเลยนะเดี๋ยวของนงเนี่ยก็บ้านหลังน้อยนะครับใครอยากติดตามตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับหรือความรู้ต่างๆก็ไปบ้านหลังน้อยเลยพรึมตอนนี้ก็น้องขวัญกำลังเตรียมสถานที่ในการต้อนรับแขกนงพอดีเมื่อกี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดู
ได้
นิดนึงก่อน
น่าจะโอเคแล้วมันหันอย่างนี้แหละ
ไม่ผมอยากให้มันหงายเฮ้ยเอาท่อดันอีกก็ได้
แค่เอาท่อดัน
เรียบร้อยนะฮะก็คืออันนี้คือเราไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันเป็นชุดติดตั้งแบบสำเร็จเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือตอหม้อเราก็ทำมาเราก็แค่ขุด หลุมลงไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตั้งแบบนี้ประกอบ นะครับเรียบร้อยก็เรียบร้อยอันนี้ชุดนี้ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบตอนกลางคืนเนาะเพราะว่าคือเราจะนั่งรอจนถึงมันดึกแหละ
ต้องดูแสงสว่าง
นะ ใช่ใช่ใช่ไปดูว่ามันสวยขนาดไหนนะครับส่องเข้าไปในบ้านแล้วมันจะสว่างขนาดไหนนะฮะนี่ฮะอันนี้ยังไม่มืดเลยนะแต่ก็
สว่างแล้ว
<laughs> แต่ก็มืดแล้วครับเนี่ย มาดูคนติดตั้ง ปิดคลิปผมหน่อย นี่ปิดคลิปผมหน่อยนะเป็นไงบ้างความสว่างสุดยอดเลย
อ๋อ ยอดเลยครับ
คุณเนี่ยต้องถามผม <laughs> ให้ผมถาม
ห้องถามผม
<laughs> นะก็คือ
โอเคเนาะเจ้าบ้าน
สุดยอดเลยฮะสว่าง
ถ้าเราใช้สีปกติมันก็จะ จ้างกว่านี้
อือฮึ
นะสี warm ก็จะ drop ลงมา
ก็คือมัน 8K เลยเอ้ยมัน 6K เลย
6K
6K เลย
กดเลยนะฮะ
นี่ฮะ
แล้วก็ยิ่งมืดก็จะยิ่ง
นี่ ใช่ตอนนี้มันมืดยังไม่สนิทดี
นู่นได้กว้างนู่นเลยนะนู่นถึงนู่นเลยก็คือเราบางทีเราต้องการให้บ้านสว่างตอนที่แบบเราไม่ได้อยู่บ้านเนาะคือขนาดนี้มองเห็นบ้าน
ใช่
เห็นหมาอยู่บ้านอะไรเงี้ย
คือมันเปิดปิด อัตโนมัติให้ด้วยไง
ใช่
มันก็คือ โอเคเลยนะครับ อันนี้คือถ้าใครสนใจนี้คือชุดนี้เท่าไหร่นง
ตัวนี้ใน Lazada 2,090 บาทนะ
ถ้านงรับติดตั้งชุดนี้
รับติดตั้งชุดนี้ต้นหนึ่งอ่ะ ต้นหนึ่ง ชุดนี้ต้นหนึ่ง 4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาทนะครับพร้อมติดตั้งนะครับก็คือประมาณชุดนี้เลย
ใช่ใช่
อันนี้ครับ
อันนี้แต่ว่าเสาอยู่ที่3
เรียบร้อย
เมตรนะ
อ่าฮะ
ถ้าเสา4 เมตรก็บวกไปอีกเล็กน้อยครับผม
บวกไปอีกนิดนึ งก็ประมาณนี้ใครสนใจนะครับก็ไปที่เพจบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้เลยนะครับก็หรือใครจะสอบถามเกี่ยวกับระบบ พวก off grid
ออฟกริดครับ
off grid ก็คือเป็นพวกไฟในตัวในบ้านนะครับใช้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับก็สอบถามเข้าไปได้นะครับนงก็รับติดตั้งทั่วเกือบทั่วประเทศแล้วตอนนี้นะ <laughs> เกือบแล้ว
เกิน
เกือบแล้วแต่ก็ต้องดูแต่เคส
ต้องดูครับ
by เคสแล้วกันนะครับบาง
ครับ ภาคใต้ไม่ได้ไปมีของ
ใช่ไหม
ภาคตะวันตกครับเขตกรุงเทพก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแนวอีสานเราแล้วก็ขึ้นเหนือครับ
นั่นแหละครับ ใช่ใช่ โอเคนะครับก็ยังไงต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับในการให้ความแสงสว่างผู้นำแสงสว่างให้กับบ้านผมนะครับผม
หมู่บ้านเราเนี่ย ผมกับดอนก็บริจาคเกือบ20 ชุดแล้วหมู่บ้านสแลฮะ
ใช่ใช่นะครับนี่ก็มี plan ที่จะบริจาคอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็ให้กับคุณยายนะครับหน้าบ้านมืดมากเพราะคุณยายคือแกอยู่คนเดียวนะครับก็เลยแบบอยากจะเอาไปติดให้ท่านนะครับเพื่อแสงสว่างให้กับท่าน ให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับโอเค
แล้วอีกอย่างคือดอนมาอยู่หมู่บ้านนี้ด้วยก็
ผมบ้านนี้ก็ต้องอาจจะมาเริ่มสร้าง
ใช่ ใช่
อะไรให้หมู่บ้านบ้างนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็
หมู่บ้านที่เราอยู่
อย่าลืม Subscribe นะครับทั้ง2ช่องนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนแล้วก็วิถีไทบ้าน Channel นะครับคลิปแรกของปีนะครับมาแล้วต้องขอบคุณนงนะครับที่ กดดันผมมาทุกวันนะครับ FC ถามมาตลอดเลยนะครับ มีปาร์ตี้หมูกระทะเล็กน้อยนะเดินไปดูหน่อยเดี๋ยวพาไปดูก่อน ปาร์ตี้หมูกระทะเล็กน้อยนะครับสาวๆอยู่ฝั่งโน้น นะฮะ อะไรเนี่ยเป็นอะไร <laughs> ชาบู ไม่ชาบู โอเคตอนนี้ก็หมูกระทะกันนะครับข้างบ้านนะครับด้วยบรรยากาศที่เสียงเพลงช่วงนี้เป็นงานแต่ง ดูดิ
แดงแล้ว
คึกคืนมากเลย <laughs> โอเค
แบดอ่ะ
นะครับยังไงก็นะครับขอตัวลาไปแล้วจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย